คืองี้เว้ย ผมมาเบตงรอบที่ 2 ละ และก็มากับคนเดิมด้วย <laughs> และสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมติดใจเบตงก็คือ ไก่เบตง ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยกินไก่ที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อน แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าไก่เบตงอ่ะหน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดู นี่ คือจั่งไก่บ้านเฮานี่ล่ะ แต่หั้นมันบ่มีหาง ถ้าเลี้ยงแบบขัง ขนมันก็สิหล่อนๆ จั่งซี้ล่ะ แต่ถ้าเลี้ยงแบบปล่อย ขนมันก็สิงามๆ จั่งซี้ บ่ว่าหน้าตามันสิเป็นแบบใด ก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ
เป็นไง สุดยอด ของแท้ นี่ ชิ้นไก่
เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการกินแบบแซ่บๆ
เอามา นี่ น้ำไก่
น้ำราด
ราดไป
ทีเด็ดตรงนี้
นี่ ราดไป